ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้กันในวันนี้ และก็ขอบคุณแรงผลักดัน และก็ที่ผลักดันพวกเราจนได้มาเข้าชิงติด 5 อันดับสุดท้าย ถึงแม้จะไม่ได้รางวัล พวกเราไม่ต้องเสียใจนะครับ ขอแค่พวก แต่นุกรู้ว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็สุดหัวใจทุกคนแล้ว แค่นี้พวกเราก็รู้แล้วว่าทุกคนรักพวกเรามากขนาดไหน
อย่าเต้น อย่าเต้น
ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ดูแลต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ ตั้งแต่เป็นก้าต้นเล็กๆ จนตอนนี้ต้นเติบโตขึ้น ต้นแข็งแรงขึ้น ขอบคุณ เหล่าบรรดาปุ๋ยที่ใส่ให้ต้นไม้ เหล่าบรรดาอากาศ
เป็นปุ๋ย